สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูฟิล์มเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาต่อกันจากเมื่อวานเลยนะคะ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของพุทธประวัติในตอนตรัสรู้ใช่ไหมคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาต่อกันในเรื่องของการปฐมเทศนานะคะ ซึ่งเดี๋ยวนักเรียนสามารถดูในหนังสือเล่มนี้นะคะ ควบคู่กันไปได้เลยนะคะ ซึ่งในหนังสือเนี่ยจะอยู่ในหน้าที่สิบเจ็ดนะคะ ในหน้าที่ สิบเจ็ด หัวข้อ สองจุดห้า นะคะ การปฐมเทศนานะคะ ซึ่งในหนังสือเนี่ยมันจะมี ข้อมูลเล็กๆน้อยๆเป็นการสรุปนะคะ แต่เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะมาอธิบายเพิ่มเติมจากในหนังสือให้นะคะ ในวิดีโอนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจดูวิดีโอให้จบนะคะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเรียนกันเรื่องของการปฐมเทศนานะคะ เดี๋ยวเรามาตรวจการบ้านนะคะ ของเมื่อวานที่คุณครูให้ไปนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกันนะคะ ครูจะเฉลยในสไลด์ถัดไปนะคะ ยังไงเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปตรวจการบ้านกันก่อนนะคะ แล้วก็จะต่อกันในเนื้อหาเลยค่ะ เรามาในส่วนของการบ้านกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะเริ่มเฉลยตั้งแต่ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งชื่อเดิมของพระพุทธเจ้าชื่อว่าอะไรนะคะ อันนี้ง่ายๆเลยนะคะ ชื่อเดิมก็คือสิทธัตถะนะคะ หรือเจ้าชายสิทธัตถะนะคะ ให้เรานำคำว่าสิทธัตถะมาเติม ใครที่ตอบถูกกาถูกได้เลยนะคะ ใครที่ตอบผิดสามารถแก้ได้นะคะ ข้อที่สอง หลังจากนั่งสมาธิให้จิตสงบ พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ธรรมที่เรียกเรียกว่าอะไรนะคะ ข้อนี้ตอบว่าอริยสัจสี่นะคะ เอามาเติมได้เลย ข้อที่สาม การอดอาหาร การกลั้นลมหายใจ และการกัดฟันคือวิธีการอะไรนะคะ เป็นวิธีการบำเพ็ญทุกขกิริยานะคะ สี่ การที่พระพุทธเจ้าทรงนั่งสมาธิ แต่มีหมู่มารต่างๆมาขัดขวางเรียกว่าอะไรนะคะ เรียกว่าผจญมารนะคะ เป็นตอนตอนหนึ่งใช่ไหมที่เราเรียน และข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะคะ พระพุทธเจ้าทรงเดินได้เจ็ดก้าวเกิดขึ้นในเหตุการณ์ใดนะคะ หลังจากที่เดินก็คือเดินได้เจ็ดก้าวเนี่ยเกิดขึ้นในเหตุการณ์การประสูตินั่นเองนะคะโอเค ใครถูกทั้งห้าข้อบ้างเขียนคะแนนเอาไว้เลยนะคะ ส่วนใครที่ผิดไม่เป็นไรนะคะ รอบหน้าเอาใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันในเนื้อหาได้เลยนะคะ เป็นตอนปฐมเทศนาค่ะ การปฐมเทศนานะคะ หลังจากที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ตรัสรู้นะคะ ซึ่งธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็คืออริยสัจสี่นั่นเองใช่ไหมคะ หลังจากที่ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ย พระองค์ก็ ตั้งใจแล้วก็มีใจอันเปี่ยมล้นที่เต็มไปด้วยความเมตตานะคะ ที่อยากจะแสดงธรรมโปรดสัตว์โลกนะคะ แสดงธรรมโปรดสัตว์โลกก็คืออยากที่จะเผยแผ่สิ่งที่ตัวเองเนี่ยตรัสรู้มานะคะ ให้กับคนอื่นๆด้วยนะคะ ทรงพิจารณาถึงผู้ที่จะเสด็จไปโปรดอย่างรอบคอบนะคะ เพื่อเผยแผ่หลักธรรมที่ทรงตรัสรู้นะคะ แล้วก็ได้เสด็จไปยังอิสิปตนะมฤคทายวันนะคะ อันนี้เป็นชื่อของป่าแห่งหนึ่งนะคะ ชื่อว่าป่าอิสิปตนะมฤคทายวันนะคะ เพื่อที่จะแสดงธรรมเทศนากันครั้งแรกนะคะ อยากที่จะแสดงธรรมครั้งแรกนะคะ หลังจากที่ตรัสรู้เลยก็อยากจะไปเผยแผ่ให้คนอื่นได้รู้เลยนะคะ ซึ่งเรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะคะ คำนี้ ถ้าอ่านยากนิดนึงเดี๋ยวคุณครูจะ สอนให้นักเรียนอ่านคำนี้นะคะ จะได้จำได้ง่าย เพราะคำนี้เนี่ยเราจะต้องเจอไปในทุกๆชั้นเรียนไม่ว่าจะเป็นป สี่ ป ห้า หรือป หก เราก็ยังจะเจอคำนี้นะคะ อ่าโอเคคำนี้นะคะ ที่เมื่อกี้คุณครูอ่านไปนะคะ อ่านว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะคะ คุณครูเขียนคำอ่านไว้ให้เราแล้วนะคะ เราจะได้ อ่านง่ายยิ่งขึ้นนะคะ คำนี้เหมือนที่คุณครูบอกเราจะเจอไปเรื่อยๆนะคะ ในเรื่องของพระพุทธศาสนาเนี่ยเราจะเจอคำนี้บ่อยครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราเนี่ยจำให้ได้นะคะ ว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ยก็คือ ธรรมะที่พระพุทธเจ้าเนี่ย แสดงปฐมเทศนาครั้งแรกนะคะ เรียกธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะคะ หลังจากที่พระพุทธเจ้านะคะ อยากที่จะเผยแผ่ใช่ไหมคะคำสอนแล้วก็ได้แสดงปฐมเทศนาครั้งแรก ชื่อธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอริยสัจสี่นะคะ และมรรคแปดซึ่งเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้มานะคะ ให้กับใครครั้งแรกเลยนะคะ พระพุทธเจ้าเนี่ยเผยแผ่ให้แก่ปัญจวัคคีย์นะคะ ทั้งห้าคนนะคะ ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงแรกๆนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่บำเพ็ญทุกขกิริยาเนี่ยเราจะเจอกับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่จะคอยปรนนิบัติดูแลนะคะ พระพุทธเจ้าอยู่ตลอดนะคะ และยังเป็นคนแรกนะคะที่ได้ฟัง นะคะ ปฐมเทศนาของพระพุทธเจ้าด้วยนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นในวันที่ สิบห้า ค่ำไม่ใช่วันที่นะคะ ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปดนะคะ ในครั้งนั้นนะคะ และคนแรกนะคะที่ได้บรรลุพระโสดาบันก็คือโกธัญญะ นะคะ ซึ่งเมื่อโกธัญญะเนี่ยได้บรรลุพระโสดาบันเนี่ยก็เลยขอบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์รูปแรกนะคะ เป็นพระภิกษุรูปแรกเลยในพระพุทธศาสนานะคะ ซึ่งทำให้มีพระพระรัตนตรัยครบสามประการนะคะ ก็คือพระพุทธ พระพุทธก็คือพระพุทธเจ้านะคะ พระธรรม พระธรรมก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ และพระสงฆ์นะคะ พระสงฆ์ก็คือได้เกิดแล้วเมื่อโกธัญญะเนี่ยได้ขอบวชนะคะ อ่ะโอเค หลังจากที่โกธัญญะนะคะได้ มีบรรลุชั้นโสดาบันนะคะ แล้วก็ได้ขอบวชแล้วเนี่ย หลังจากนั้นนะคะ ปัญจวัคคีย์นะคะ คนอื่นๆทั้งสี่คนที่เหลือเนี่ย ก็ได้มีดวงตาเห็นธรรมเหมือนกันนะคะ แล้วก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ต่อจากโกธัญญะนะคะ แล้วก็ขออุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ต่อมานะคะ ซึ่งสิ่งที่ครูอยากจะให้นักเรียนเนี่ยรู้เพิ่มเติมก็คือ วันที่พระพุทธเจ้าปฐมเทศนาครั้งแรกนะคะ แล้วก็วันที่มีพระรัตนตรัยครบองค์สามหรือว่าประกอบไปด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบเนี่ยวันนี้นะคะเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของพระพุทธศาสนาด้วยนะคะ นั่นก็คือวันอาสาฬหบูชานั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นวันที่เราเนี่ยคุ้นเคยแล้วก็เราเนี่ยไปเวียนเทียนไปทำบุญตักบาตรกันใช่ไหมคะ และสำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะส่งนะคะ ไปให้ในไลน์กลุ่มนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยดูภาพจากไลน์กลุ่มที่คุณครูส่งไปนะคะ เป็นแบบฟอร์มของการทำงานนะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยเขียนลงไปในสมุดนะคะ แล้วเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องส่งมาทางไลน์นะ เดี๋ยวเรามาค่อยมาตรวจกันอีกทีนึง โอเคค่ะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ